200 Coupe ที่จะเข้าประมูลกันในวันพรุ่งนี้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ่ายสำหรับท่านใดที่อยากชมแล้วว่ารถจะสวยถูกใจมากแค่ไหน
มันบันทึก
นะคะ เข้ามากันได้เลยนะคะ พิมพ์ทักทายนะคะ พิมพ์ทักทายพูดคุยกันก่อนเลยนะคะ พี่ขานะคะมาแล้วใช่ไหมคะผมนะคะ มาแล้วก็กดไลค์ก่อนเลย แล้วก็กดแชร์กันต่อไปนะคะพ่อมเช็คเสียงกันนิดนึงชัดเจนกันไหมจ๊ะ เสียงอู้เหรอ
ไม่หรอกมันอยู่ในโดม
อ๋อเสียงมันก้องใช่ไหมคะ
ไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกน
ได้เสียงมันก้องเนาะ
โอเคพร้อมครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เด็กในรถออกไปยัง
อ่ะแชร์กล่อง โอเค87ท่านแล้วนะคะทำไมมันก้องมัวขนาดนั้นนะคะ
วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนวิ่ง
วิงเหรอคะ อ๋อเรามาในธีมวิงนะคะ146ท่านแล้วสวัสดีค่ะไม่ต้องตกใจว่าวันนี้หญิงจะไปกินเลี้ยงไปหลอกกินเลี้ยงงานแต่งใครวันนี้ไม่ได้ไปหลอกไปกินเลี้ยงงานแต่งใครค่ะแต่ว่าจะมีรีวิวเบนซ์คือแต่งตัวให้เหมาะสมกับฐานะของรถนิดนึง <laughs> ทำไมต้องเนอคือหนูอะวันนี้หนูแต่งตัวให้เหมาะสมกับรถที่จะมารีวิวกันนิดนึงนะคะเพราะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับรถนะคะยุโรปนะคะ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้นะคะสวัสดีทุกท่านด้วยชัดเจนขอบคุณมากค่ะ207ท่านแล้วนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหญิงด้วยนะสรุปจะเหน่อหรือจะจีนก็ไม่รู้นะคะมากันเลยนะคะสำหรับ Mercedes-Benz เข้าการเข้างานกันนิดนึงสำหรับ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้ค่ะเป็นรถนะคะโมเดล 14 จดทะเบียนปี 15 ครับผมและ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้นะคะยังมาในเอาง่ายๆคือทุกคนรู้ชาวโลกรู้ว่ามันเป็นรถทรงสปอร์ตเพราะว่ามันเป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งค่ะและที่สำคัญกว่านั้นรบกวนค่ะช่วยเปิดฝากระโปรงให้หญิงนิดนึงรบกวนเปิดฝากระโปรงนะคะไม่ใช่มาเปิดฝากระโปรงหญิงนะคะเปิดฝากระโปรงรถนะคะเอาล่ะนะคะมุกเยอะนิดนึงนะคะภาพไม่ชัดเจนแต่หญิงน่ารักชัดเจน <laughs> ถูกใจค่ะชมรถด้วยนะคะสำหรับ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้ค่ะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2,000 cc นะคะแล้วก็4สูบแรงค่ะเอาง่ายๆนะคะได้ทุกโค้งและที่สำคัญไปกว่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ให้กำลัง 184 แรงม้านะคะและกระจังหน้าค่ะมาพร้อมกับตาเบนซ์แบบเท่ๆ cool ๆชิคๆอย่างนี้เลยคือรู้ขับไปที่ไหนก็รู้ว่าเราขับเบนซ์ค่ะและนะคะรูรับลมก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อระบายความร้อนได้ดีค่ะไฟด้านหน้าค่ะเป็นไฟ daytime running light นะคะนั่นหมายความว่าเวลารถเลี้ยวไปทางไหนอะตามันก็จะกลิ้งไปกลิ้งมาค่ะลูกค้าฉลาดนะคะรถเขาฉลาดนะคะเป็นโคมเดียวนะคะสวยงามค่ะเอาดูไกลๆดูไกลๆสวยงามค่ะลูกค้าค่ะนะคะเอาล่ะ212ท่านยังไงไม่ต้องงงนะคะช่วงนี้อองๆนิดนึงนะคะก็ไปดูกันต่อเลยค่ะมาสำหรับล้อแม็กค่ะล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด18นิ้ว5ก้านคู่นะคะมีฝาแม็กนะคะก็ Mercedes-Benz เท่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ยางใหม่มากลูกค้าจ๋าเป็นยาง 235/40 ZR18 นะคะ เป็นยางปีอะไรเนี่ย เป็นยางสัปดาห์ที่เท่าไหร่เนี่ย เอาหาไม่เจอนะคะช่วยกันหานิดนึงค่ะทีมงานช่วยกันหากันนิดนึงนะคะเป็นยางมิชลินค่ะต้องดูลึกขนาดนี้ไหมอ่ะต้องดูลึกขนาดนี้ไหมชัดเจนโอเคนะคะ212ท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ หรือถ้าเกิดไม่ต้องกดแชร์ก็ได้พิมพ์คุยกันก่อนนะคะรถค่ะเป็นรถสีดำนะคะ Mercedes-Benz E 200 คันนี้มาด้านในนิดนึงนะคะก็จะพบกับนะคะผู้ช่วยขายนะคะแต่ผู้ช่วยขายหนีไปแล้วนะคะไม่เป็นไรค่ะอยู่กับน้องหญิง
รอใหม่สัปดาห์ที่8
<laughs> น้องหญิงเป็นยางสัปดาห์ที่8ปีอะไรคะ ปีอะไรคะ
ปีนี้แหละครับ
ปีนี้อุ้ยยังปีนี้เหรอคะ คุณพระใหม่อะไรเบอร์วังขนาดนั้นมาต่อกันค่ะสำหรับเบาะด้านในจะเป็นสีดำตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดก็คือสปอร์ตสปอร์ตจริงๆค่ะสปอร์ตแบบดุๆเลยนะคะแล้วก็อย่างที่ทราบดีนะคะเบาะเนี่ยจะเป็นปรับ memory เป็นปรับไฟฟ้า memory 3 จุดนะคะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยด้านหน้าเท่าที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ Mercedes-Benz เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction 3ก้านคู่นะคะหน้าจอไว้มีนาฬิกาแบบนี้คืออันนี้ถ้าเกิดไปซื้อคือยังไงก็คือจะต้องเพิ่มตังค์นะคะต้องบวกตังค์เพิ่มนะคะแต่อันนี้มาพร้อมกับรถแล้วลูกค้าจ๋าประมูลไปเถอะ work นะคะแล้วก็คันนี้นะคะก็มีเขาเรียกว่าเอาง่ายๆอ่ะเปิดซันรูฟนะคะ glass roof นะคะก็อันนี้เปิดไปแล้วอันนี้เปิดไปแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกดิจะโผล่หน้ามาให้ดู ว่ามัน work แค่ไหนลูกค้าจ๋า อ่ะลองนึกลูกค้าไปเที่ยวทะเล ลูกค้าจ๋าไปเที่ยวทะเลขับรถไปกับแฟนเคยดูไหม MV แล้วก็แบบกางภาชนะอ้าวก็คืออย่างเงี้ยค่ะลูกค้าไปทะเลอะฮัลโหลไปกับแฟนชิคๆแต่ตอนนี้ก็ไม่มีแฟนก็ไม่เป็นไรเว้นไว้ก่อนก็ขับไปคนเดียวให้เพื่อนขับให้แล้วเราก็กระพือภาชนะไปอ่ะสวยๆสดๆไปนะคะอ่ะมาต่อกันด้านในค่ะ นะคะยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะลูกค้าอย่างที่บอกตอนแรกไปอ๋ออย่าก้มอย่างที่บอกอุ้ย <laughs> อย่างที่บอกตอนแรกอะนะคะก็คือรถเนี่ยมันเป็น2ประตู4ที่นั่งคือด้านหลังเนี่ยก็สามารถนั่งได้แต่ถามว่านั่งสบายไหมนั่งสบายแต่ถามว่าตอนเข้าลำบากไหมก็ลำบากนิดหน่อยด้วยความที่รถมันมีแค่2ประตูลูกค้าค่ะแต่ถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะคะแล้วก็เนี่ยจะมีที่วางก้วางแก้วนะคะแต่ถามว่าแนะนำให้นั่งไหมมันก็ไม่แนะนำอะนะลูกค้ามันเข้ายาก
เหมาะกับสองคนมาก
จริงๆขับไปส่งคนชิวๆสู้สวีทอะไรเงี้ย <laughs> นะคะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์มีคอมเมนต์ไหมคะ
ยัง
ไม่มีเลยนะคะ266ท่านนะคะคือเข้ามาดูความอองหรือเปล่าแต่ไม่เป็นไรอุ๊ยขออนุญาตนั่งเก็บกางเกงลิงนิดนึงนะคะอ่ะมากันต่อนะคะอย่างที่ทราบดีนะคะ Mercedes-Benz เนี่ยคือด้วยความที่เขาเป็นรถยุโรปคือง่ายคือรถหรูอะถ้าไม่มีตังค์ก็คือขับไม่ได้ลูกค้าเขาก็จะอัดแบบ Infotainment ระบบความปลอดภัยนะคะรวมไปถึงระบบความแบบอำนวยความสะดวกสบายทั้งหมดมาพร้อมกับรถคันนี้อยู่แล้วลูกค้าใครถามราคาเปิดขอบอกว่ารถคันนี้ไม่มีราคาเปิดแต่ถ้าเกิดว่าเทียบมือหนึ่งนะคะเมียมือหนึ่งเนี่ยก็คือเหยียบ4ล้านแต่ราคามือสองตอนนี้เท่าที่ได้ข่าวมาก็คือล้านกว่าลูกค้าสามารถมาเสนอราคาในร้านได้อย่างเช่นลูกค้าตั้งไว้สัก1.5 ล้านก็มาบวกลบ50,000 100,000เอาหน้าลานนะคะแล้วก็ให้กรรมการอนุมัติวางมัดจำ20,000 บาทพร้อมบัตรประชาชนเดี๋ยวก่อนยังไม่จบเท่านั้นรถคันนี้นะคะขออนุญาตมาพร้อมกับนาฬิกาอนาล็อกตัวนี้ซึ่งให้ความหรูหราอยู่แล้วลูกค้าอันนี้ลูกค้าน่าจะทราบดีนะคะแล้วก็ มีพวงกุญแจมีกุญแจมาให้1ดอกนะคะไม่ได้มี2ดอกนะมีดอกเดียวถ้าอยากได้เพิ่มก็คือต้องไปทำเพิ่มนะคะแต่ว่าเบาะเป็นปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะคู่หน้านะคะระบบแอร์แยกอิสระนะคะลูกค้านี่แยกอิสระก็คือเย็นใครเย็นมันนะคะ <laughs> ข้างหน้าก็เหมือนกันนะคะข้างหน้าแยกอิสระเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเขาก็จะได้ความสวยงามนะคะไป อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเนาะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ มาต่อกันเลยนะคะด้านหลังกันนิดนึงนะคะด้านหลังเนี่ยลูกค้าอย่างที่ทราบดี Mercedes-Benz จะเป็นรถ feel แบบผู้บริหารซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ค่อยเห็นเด็กขับนะคะก็คือจะเห็นคนที่แบบว่าทำงานทำการและเขาก็จะสามารถใส่ถุงก๊อฟได้ค่อนข้างเยอะนะคะก็เอาง่ายๆนะคะถุงก๊อฟใบใหญ่ก็สามารถใส่ได้นะคะหรือ จะใส่อย่างอื่นก็สามารถใส่ได้อาทิเช่นกระเป๋าเดินทางอะไรเงี้ยขนาดใหญ่ 20 กว่านิ้วขึ้นก็ใส่ได้นะคะแล้วก็ Mercedes-Benz เนี่ยเขาก็จะให้เขาเรียกว่า ไอเนี่ยค่ะชุดปฐมพยาบาลอ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็นสมุดคู่มือหุย สมุดคู่มือยังครบอยู่เลยนะคะใหม่กิ๊กเลยอ่ะเดี๋ยวให้ทีมงานเปิดให้ดูกันหน่อยนึงแล้วชุด First Aid ไม่มีเหรอคะ
มีช่วง
ชุด First Aid ต้องมานะคะชุด First Aid อะค่ะไม่ได้เลยนะคะไม่มีชุด First Aid นะแต่ว่าคันนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่นะคะแล้วก็แมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค
มีคู่มือแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วง
อ่ะ ใช่เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ของเขาอะนะคะอุ้ยแต่ใหม่มากเลยนะ
entertainment นิ่งๆกันหน่อยดิ
คือตั้งแต่รีวิวมายังไม่เคยเห็นชุดคู่มือใหม่ขนาดนี้มาก่อน
รีวิว
เอาล่ะ ย้ำไปอีกครั้งคันนี้ไม่มีราคาเปิดลูกค้าแต่มือหนึ่ง4 ล้านเหยียบ4 ล้านลูกค้าแล้วก็ราคากลางตอนนี้อยู่ที่1.5 ล้าน 1.5 ล้านบวกลบนะไม่ใช่1.5 ล้านเป๊ะๆนะคะแล้วก็ลูกค้าท่านใดที่อยากจะประมูลก็มาวางมัดจำ20,000 บาทพร้อมบัตรประชาชนวันพรุ่งนี้ที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายกรุงเทพมหานครเอาง่ายๆคือย้ำวันเสาร์ที่3 ตุลาคมนั่นเองนะคะแล้วก็ลานที่3ใช่ไหมคะ ลานที่3นะลูกค้าอย่าลืมนะคะวางมัดจำป้ายประมูล 20,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดที่ประมูลในนามบุคคลก็ใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวเรื่องง่ายคือเป็นคนธรรมดาก็ใช้บัตรประชาชนแต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะที่ประมูลในนามนิติบุคคลหรือบริษัทนะคะลูกค้าก็ใช้หนังสือนะคะรับรองบริษัทนะคะพพ20นะคะปั๊มตายางพร้อมบัตรประชาชนผู้มีอำนาจเซ็นรับรองมานะคะก็มายื่นเอกสาร คือตอนนี้หญิงไม่เห็นคอมเมนต์ใดๆเลยนะคะไม่แน่ใจว่าลูกค้ากำลังงงอยู่หรือว่าลูกค้าไม่มีคอมเมนต์อ๋อมาแล้วสวยนะคะน้องหญิงสวยตายแล้วทำไมต้องชมค่ะไม่ต้องชมนะคะชมรถหน่อยนะคะมารีวิวรถก็อยากให้ชมรถกันเยอะๆนะคะย้ำกันอีกครั้งค่ะ Mercedes-Benz E 200 Coupe คันนี้รถปี 14.15 รถปี 14.15 ลูกค้าไม่มีราคาเปิดลูกค้าอยากได้ทำยังไงคะมาวางมัดจำหน้าลานประมูลนะคะแล้วก็มาเสนอราคาหน้าลานมาเสนอราคาหน้าลานได้เลยค่ะลูกค้าหญิงบอกราคาไปแล้วนะราคามือหนึ่งนะคะเกือบ4 ล้านราคากลาง 1.5 ล้านบวกลบลูกค้ามาเสนอหน้าลานวิธีเสนอก็คือให้บวกลบ จริงๆไม่ต้องบวกให้ลบไปก่อนให้ลบไปก่อนอาทิเช่นราคากลางเรารู้ใช่ไหม1.5 ล้านเสนอไปเลย1.2 ล้าน <laughs> ถ้าเขาอนุมัตินะคะเขาก็จะมีการต่อรองราคาลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะประมูลที่นี่นะคะสบายใจแน่นอนนะคะแล้วก็ได้รถสวยๆแบบนี้ไปแถมที่สำคัญคู่มือครบมียางอะไหล่นะคะสภาพภายนอกดูสวยงามแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมาดูด้วยตาของตนเองมาได้บริษัทเปิดตั้งแต่9โมงเช้าเริ่มประมูล 11โมงที่สหการประมูลสำนักงานใหญ่เหม่งจ๋ายสำหรับวันนี้ถ้าท่านใดไม่มีคำถามใดๆนะคะขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเราไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วเพราะเรามารีวิวรถคันนี้ขออนุญาตรีวิวชุดนิดนึงแต่งตัวกันมานานนะคะ ขออนุญาตโพสขออนุญาตโพส นะคะสวัสดีค่ะหญิงนะคะ
เข้าวันไหนลำดับที่เท่าไหร่เดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่ง
และ อ๋อลำดับยังไม่มา ลำดับยังไม่มาแต่ว่ากุญแจนะคะมีดอกเดียวบอกไว้ก่อนแจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวลูกค้าจะคิดว่ามี2ดอกมีดอกเดียวนะคะเป็นกุญแจ Keyless Go นะคะอย่างที่ทราบค่ะไฮโซนะคะหญิงก็อยากได้เหมือนกันนะคะถ้ามีเงินนะเอาล่ะวันนี้นะคะหญิงกับ Mercedes-Benz E 200 Coupe รถโมเดล 14.15 คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับนี้ท่านใดที่สนใจสามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์ 02-033-655 Inbox Line @SIAUCT อย่าลืมแอดนำหน้านะคะย้ำเบอร์ call center ด้านล่างให้อีกครั้งหนึ่ง 02-033-655 ค่ะสำหรับวันนี้หญิงและ Mercedes-Benz ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
จะต้องตอบรองเท้าด้วยนะ